สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ รายการ Travel Insight นะคะ by กฤติกา TVICLICK นะคะ สัปดาห์นี้เราพามาเที่ยวนะคะ ริมแม่น้ำแควใหญ่ศรีสวัสดิ์นะคะ มีสายน้ำขุนเขาที่สวยงาม และสามารถมาล่องแพได้ในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุดนะคะ ที่ติดต่อกันหลายวันนะคะ ที่นี่มีธรรมชาติภูเขาป่าสีเขียวนะคะ เสียงนกร้องนะคะ แล้วก็สามารถลงเล่นน้ำหรือทำกิจกรรมต่างๆ ที่ในน้ำได้นะคะ This is a Travel Insight by Kritika TVICLICK. Yeah. Today I will invite about Kanchanaburi is a Khwae Yai. Yeah, have to have many activity in Khwae Yai. Please come back again. Amazing Kanchanaburi, Thailand.